ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย ซึโยอิ
อดีตทหารพรานค่ายปักธงชัยค่ะแฉกฎหมายมัดมือทหารไทยทำเสียเปรียบเขมรรบเดือดสามวันสามคืนกว่าหน่วยรบพิเศษมาเสริมค่ะ ย้อนสมรภูมิเดือดค่ะอดีตทหารค่ายปักธงชัยแฉกฎหมายมัดมือทหารไทยทำเสียเปรียบเขมรรบเดือดสามวันสามคืนกว่าหน่วยรบพิเศษมาเสริมค่ะ จากสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาค่ะในขณะนี้เรียกว่าตึงเครียดมากๆค่ะซึ่งหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่กองทัพยกระดับมาตรการคุมเข้ม สิบห้า ด่านชายแดนไทยกัมพูชาก็คือตรวจพบว่าฝ่ายกัมพูชาค่ะเสริมกำลังทหารและระดมอาวุธยุทโธปกรณ์เข้าพื้นที่ชายแดนต่อเนื่องค่ะจนเริ่มเป็นภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนคนไทยค่ะซึ่งตอนนี้มีการระดมทหารและยุทโธปกรณ์เข้าพื้นที่ชายแดนใกล้จุดพิพาทอย่างต่อเนื่องค่ะโดยแหล่งข่าวฝ่ายความมั่นคงได้เปิดเผยว่าสมเด็จฮุนเซนค่ะประธานวุฒิสภาได้สั่งการให้ทหารหน่วยองครักษ์ผู้นำ บี เอช คิว จำนวน หนึ่งพัน นายซึ่งมีอาวุธทันสมัยที่สุดเข้าประจำการพื้นที่ส่วนหน้าแล้วค่ะในขณะที่กระทรวงกลาโหมกัมพูชาค่ะได้ขนอาวุธหนักเข้าพื้นที่ต่อเนื่องมีทั้งเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ค่ะเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ รถถัง ที ห้าสิบห้า แล้วก็ปืนใหญ่ค่ะโดยอาวุธเหล่านี้ถูกส่งไปในพื้นที่ชายแดน สาม จุดสำคัญก็คือใกล้ๆช่องบกอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะปราสาทตาเมือนธมปราสาทตาควายอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์และก็ปราสาทโดนตวนอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะอย่างไรก็ตามค่ะฝ่ายความมั่นคงได้ยืนยันว่าขอให้คนไทยสบายใจได้ค่ะอาวุธยุทโธปกรณ์ของไทยทันสมัยแม่นยำประสิทธิภาพสูงและจัดหนักจัดเต็มแน่นอนค่ะถ้าเราถูกลุกรานก่อนนะโดยล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เฟซบุ๊ก ของอดีตทหารพรานกรกฎเกตแก้วค่ะได้โพสต์ข้อความถึงกรณีที่ชี้ให้เห็นว่าทหารเขมรได้เปรียบทหารไทยเพราะอะไรนะโดยมีรายละเอียดระบุว่าทหารเขมรในพื้นที่ชายแดนสามารถตัดสินใจยิงทหารไทยได้เลยไม่ต้องรอคำสั่งจากหน่วยเหนือดังเช่นเหตุการณ์ปี ห้าสี่ และเหตุการณ์ที่ช่องบกปี หกแปด ค่ะที่เขมรยิงทหารไทยก่อนค่ะทำไมจึงเป็นแบบนั้นผมจะเล่าให้ฟังนะคะ เขาบอกว่าทหารไทยมีกฎข้อบังคับมากมายในการใช้อาวุธกับเขมรค่ะเพราะกลัวจะกระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเช่นปี ห้าสี่ ค่ะจากโกะทหารพรานกรม ยี่สิบหก ค่ะเข้าไปเจรจาให้เขมรรื้อบังเกอร์ให้ถอนกำลังออกไปจากแผ่นดินไทยเขมรไม่ยอมถอนไม่รื้อบังเกอร์ค่ะเมื่อคุยกันไม่รู้เรื่องนะจากโกะก็เดินกลับมาหาลูกชุดค่ะเดินมาไม่ไกลเขมรเปิดฉากยิงทำให้จ่าโกะเสียชีวิตค่ะทหารพรานจึงยิงตอบโต้เขมรเตรียมการไว้แล้วได้เปิดฉากยิงนะปืนคก แปด สอง หนึ่งร้อย นะถล่มตลอดแนวที่ทหารพรานกรมยี่สิบหกวางกำลังอยู่ค่ะเขมรยิงปืนคกและปืนใหญ่จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ตกฝั่งไทยเขาขยายแนวรบถึงตาเมือนธมค่ะเขมรได้เปรียบเพราะเปิดฉากยิงก่อนเขายิงก่อนโดยเขาไม่คำนึงถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศค่ะเหมือนกับไทยกองทัพไทยมีกฎหมายบังคับการเคลื่อนกำลังพลรบการใช้อาวุธต้องได้รับการอนุมัติจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะการใช้อาวุธที่มีผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจะต้องได้รับการอนุมัติจากสภาผู้แทนก่อนค่ะจึงเห็นได้ว่าปี ห้าสี่ นะทหารพรานกรมยี่สิบหก ที่ปะทะกับเขมรค่ะต้องปะทะเพียงลำพังอยู่ สามวัน สามคืนค่ะจึงมีปืนใหญ่รถถังทหารราบหน่วยรบพิเศษค่ะเข้าไปเสริมนะสามวันแรกมีเพียงทหารในพื้นที่ก็คือหน่วยเฉพาะกิจสองและพันจู่โจมค่ะที่มาจากเขาพระวิหารลงมาช่วยแต่จำนวนไม่มากอาวุธหนักช่วงแรกมีแค่ปืนคกหนึ่งร้อยยี่สิบค่ะจากชกสองเท่านั้นแต่เขมรถล่มเราทุกชนิดค่ะนี่คือข้อเสียเปรียบของทหารไทยค่ะที่นักการเมืองออกกฎหมายบังคับทหารทหารไทยแม้จะอยู่อันดับ ยี่สิบห้า ของโลกค่ะแต่เหมือนเสือที่ถูกขังอยู่ในกรงเหล็กค่ะจึงทำให้ข้าศึกไม่เกรงกลัวนะไม่เหมือนยุคสงครามเย็นที่ทหารพรานจู่โจม ห้าหนึ่งสาม ค่ายปักธงชัยออกรบค่ะยุคนั้นผบ.ค่ายปักธงชัยค่ะตัดสินใจได้เองเลยค่ะทหารพรานจู่โจม ห้าหนึ่งสาม ทุกคนตัดสินใจใช้อาวุธได้ทันทีไม่ต้องรอคำสั่งจากหน่วยเหนือเมื่อเข้าสนามรบค่ะจึงมีสโลแกนของหน่วยว่ารบเร็วชนะเร็วถอนตัวเร็วค่ะความไวเป็นของปีศาจอยากมีชีวิตรอดต้องฆ่ามันก่อนนะคะก่อนที่จะถูกมันฆ่าค่ะผมเป็นคนหนึ่งในทหารพราน ห้าหนึ่งสาม ที่ทำแบบนั้นเห็นทหารรุ่นหลังที่ชายแดนแล้วสงสารครับต้องอดทนต่อการยั่วยุของเขมรนะจนถูกมองว่าไม่มีศักดิ์ศรีเพราะเรามีกฎข้อบังคับนี้แหละนะคะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะหากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ